มาปีนภูเขากับฉัน มาผ่านหน้าผาอันสูงชัน เพื่อไปดูตะวันข้างบน การเมืองมืดมิด ฉันมีสิทธิ์จะใฝ่ฝัน เราจะแปลความกดดัน ให้กลายเป็นตะวันส่องแสงทอง เราจะแปลสิ่งกดดัน ให้กลายเป็นตะวันส่องแสงทอง ฉันเป็นชาววี มีเทียนความใฝ่ฝัน ฉันหวังให้เทียนเล่มนั้น ไปเปล่งแสงเจิดจ้าในใจคน มาปีนภูเขากับฉัน มาผ่านหน้าผาอันสูงชัน เพื่อไปดูตะวันข้างบน เราเป็นชาววี มีเทียนความใฝ่ฝัน เราหวังให้เทียนเล่มนั้น ไปเปล่งแสงเจิดจ้าในใจคน การเมืองมืดมิด เรามีจิตที่ใฝ่ฝัน เราจะแปลความกดดัน ให้กลายเป็นตะวันส่องแสงทอง เราจะแปลสิ่งกดดัน ให้กลายเป็นตะวันส่องแสงทอง มาปีนภูเขากับฉัน มาผ่านหน้าผาอันสูงชัน เพื่อไปดูตะวันข้างบน ในแสงทองของตะวัน เพื่อนของฉันจะร้องไชโย ไชโย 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 ไช